ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะมาพบกับครูหลิงนะคะ ในคาบ โฮมรูมในเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ พุทธศักราช 2565 วันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นนะคะด้วยนะเมื่อกี้ก็เล่าถึงนะคะการฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะอยากให้นักเรียนทุกคนนะได้ ฉีดวัคซีนนะคะ โอเค ให้นักเรียนนะคะ คนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็เขียนวันทงวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็วันนี้นะคะ ขึ้นหัวข้อเรื่องว่าฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะคำพื้นฐานหน้า10หน้า17นะหน้า15ถึง17นะคะ หน้าถึง5ถึง17ใครที่เขียนแล้วก็โอเค คนไหนที่ยังไม่เขียนนะคะนักเรียนเขียนเพิ่มเติมว่านะคะ หน้า15นะคะ แล้วนักเรียนก็ไล่ลงไป1 2 3 4 5เลย เป็นงานนะคะ เป็นงานให้กับนักเรียนเนาะนะคะ ฝึกเขียนฝึกอ่านนะคะ มันก็จะทำให้เรานั้นนะคะ เก่งทั้งการอ่านแล้วก็การเขียนด้วย วันนี้ครูหลิงจะพาอ่านนะคะ ส่วนการเขียนเป็นนะคะ นักเรียนจะต้องนะทำมาส่งนะคะ เพื่อฝึกการเขียน บางคนฝึกมาแต่เขียนไปงั้นๆนะคะ เขียนแล้วก็ไม่ดูว่ามันเขียนถูกหรือเขียนผิดนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องดูด้วยนะคะอันนี้คือหน้า15นะคะ หน้า15คำที่1ค่ะ ลมพิษทำลายสุขภาพอ่านตามนะคะ อ่านตาม
ลมพิษทำลายสุข
ทำลายสุขภาพ
2ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
3ทางโค้งรถเลี้ยว
ทางโค้งเลี้ยว
เลี้ยว
4อย่ามาลวดลายใส่ฉันนะ
อย่ามาลวดลายใส่ฉันนะ
5เจอที่ไหนอย่าปล่อยให้ลอยนวล
เจอที่ไหนอย่าปล่อยให้ลอยนวล
6หยุดล้อเลียนเพื่อนได้แล้ว
หยุดล้อเลียนเพื่อนได้แล้ว
7ละเมิดสิทธิเสรีภาพ
ละเมิดสิทธิเสรีภาพ
ค่ะ ข้อ8คุณย่าเป็นคนละเอียดละออ
คุณย่าเป็นคนละเอียดละออ
นักเรียนดูคำว่าละออนะ ไม่มีสระอะนะคะ ละเอียดเนี่ยมีลอลิงสระอะ แต่ละออเนี่ยลอลิงกับออ่าง2ตัวเลยนะคะ ต่อไปข้อ9บ้านของปู่อยู่ละแวกนี้
บ้านของปู่แวก
นี้
ค่ะ ข้อที่10ทหารกำลังลาดตะเวน
ทหารกำลังลาดตระเวน
ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนดูคำนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนนิดนึง เดี๋ยวนะ iPad คุณอยู่ไหนอ่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูคำหน้าที่16กันนะคะหน้าที่16กัน คือหน้าที่16นะคะเดี๋ยว เช็คหน้าก่อนนะว่าหน้าชัวร์นะคะ มันใหญ่ไปเนาะขนาดมันใหญ่เกินไป สักครู่หนึ่งนะคะคุณหลิงลดขนาดลงก่อน ขนาดมันใหญ่ไปนะคะขนาดหน้าที่เปิดขึ้นมานะคะโอเค หน้า16นะคะ นักเรียนมองเห็นไหมลูก คุณหลิงขยายให้นะ ต่อมาค่ะคำที่1ของหน้า16นะคะ พระเอกลิเกหุ่นล่ำ
เอกลิเกหุ่นล่ำ
ฝึกอ่านพระเอกลิเกหุ่นล่ำ
เอกลิเก ล่ำ
คำที่สองอย่าลำเอียงเข้าข้างคนอื่น
อย่าลำเอียง
อย่าลำเอียงเข้าข้าง
คำที่สามแสนลำบากยาก แสนลำบากแสนยากลำเค็ญ
แสนลำบากแสนยากลำเค็ญ
คำที่สี่กระเป๋าอยู่ในลิ้นชัก
กระเป๋าอยู่
ในลิ้นชัก
คำที่ห้าลิ้นจี่ร้านนี้อร่อยมาก
ลิ้นจี่ร้านนี้อร่อยมาก
คำที่ห้า คำว่า คำที่หกนะคะเขาทำตัวลุกลี้ลุกลน
เขาทำตัวลุกลี้ลุกลน
คำที่เจ็ดนะคะลูกค้ามาซื้อของแต่เช้า
ลูกค้ามา แต่เช้า
คำที่แปดขึ้นชื่อลือชา
ชื่อลือชา
คำที่เก้าป้ามีลูกบุญธรรม
ป้ามีลูก
คำที่10นะคะหมอลำเพชรลงพุง
หมอลำเพชร
ทีนี้ครูหลิงอยากจะทวนข้อนี้ให้นักเรียนดูนิดนึงนะคะ คำว่าทหารกำลังลาดนะต้องมีรอเรือด้วยนะคะตระเวนนะคะ คำว่าตระเวนนั้นหมายถึงท่องไปเที่ยวไป นะคะเที่ยวตรวจตราก็คือนะคะทหารกำลังลาดตระเวนหมายความว่าทหารกำลังเดินตรวจตราตามบริเวณต่างๆนะคะดังนั้นมีรอเรือด้วยนะคะครูหลิงขอโทษด้วยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอหน้า15ไว้หน่อยนะคะเดี๋ยวเผื่อเพื่อนบางคนไม่มีเล่มนะคะเดี๋ยวจะได้เอาไว้จดนะแล้วก็ส่งคนไหนที่ไม่ส่งเนี่ยนะคะคุณจะไม่มีคะแนนเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้ อาโนลา ต่อไปเดี๋ยวแคปหน้าจอของหน้า16ไว้ด้วยนะคะ กล้องค่ะ ต่อไปหน้า17นะคะเดี๋ยวคุณหญิงแคปหน้าจอแล้วก็เก็บงานหน้า16แป๊บหนึ่ง ต่อมาหน้า17นะคะหน้า17นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ หน้า17จะอยู่ข้างบนนิดนึง นะคะ หน้า14อยู่กับหน้า14อยู่กับหน้า17นะคะ โอเค หน้า17นะคะ หน้า17คำที่1ค่ะหน้า17คำที่1นะคะนักเรียนอ่านตามครูหลิงนะคะนักเรียนอ่านตามครูหลิงค่ะ เภสัชกรคือแพทย์ผู้ปรุงยา
เภสัชกรคือแพทย์ผู้ปรุงยา
คนไหนที่ไม่อ่านนะคะก็จะอ่านเวลาให้อ่านจริงๆก็จะอ่านเงือกๆงักๆนะ ข้อ2โภชนาการด้านอาหาร
โภชนาการด้านอาหาร
คำที่3มงคลสูตรคำฉัน
มงคล
คำที่4ป๊อกเป็นออทิสติก
เป็น
ออทิสติก
5นีศิลาคือหินแก้ว
ศิลาคือหินแก้ว
ข้อ6มหรสพการเล่นรื่นเริง
มหรสพ
เรียนดูคำนี้นะคะคำว่ามหรสพนะคะคำว่ามหรสพ มหรสพนั้นเนี่ยมีมอม้า หอหีบ นะคะรอเรือศพเนี่ยนะคะไม่ใช่ศพแบบคนตายนะคะแต่ศพตัวนี้จะเป็นสอเสือไม่ใช่สอสลานะคะ ไม่ใช่สอสลาแต่เป็นสอเสือนะคะ มหรสพอ่านว่ามหรสพอ่านใหม่1 2 3มหรสพ การเล่นรื่นเริง ต่อข้อ7ค่ะ มหัพภาคคือเครื่องหมายวรรคตอน
หมาภาพ
หาภาพเครื่องหมาย
คำว่ามหัพภาค มอม้าไม่หันอากาศพอพาน แล้วก็ภาคนะคะพออาคอภาคภาคเรียนนี่แหละภาคเรียนที่หนึ่งที่สองนี่แหละแต่คำว่ามหับมอม้าไม่หันอากาศพอพานนะคะมหัพภาค ต่อไปข้อที่7ค่ะสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น
มหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ได้ตลอดเวลา
มหัศจรรย์มหัศจรอหันกรัญยอ นะ
เราหันกระจก
จี้ทำไมทำหน้าแบบนั้นจี้ ดูมหัศจรรย์นะคะเวลาที่นักเรียนท่องนะคะถ้าเผื่อว่าท่องยากๆเอ๊ะมันสะกดยังไงนักเรียนเขียนนักเรียนลองท่องคำว่ามหัศจร พูดตาม
มหัศจร
รอหันกรัญยอ
รอหันกรันยอ
คำว่ามหัศใช่ไหมมหัศมอม้า หอหีบ ไม้หันอากาศ แล้วก็สบ สอสลา มหัศจออันนี้อ่านว่ามหัสสะจอก็คือจอจาน มหัศจอ รอหันก็คือรอเรือสองตัว
กำลังหันกระเยอะ
มหัศจอรอหันการันการันก็ใส่ข้างบนการันแล้วยอ
โย
นะคะมหัศจอรอหันการันยอนั่นเองนะเป็นคำที่เรียก ง่ายๆของคำว่ามหัศจรรย์นะข้อ9เตยชอบกินผัดมักกะโรนี
เธอชอบกินผัดมักกะโรนี
เตยชอบกินผัดมักกะโรนี
เธอชอบกินผัดมักกะโรนี
เออชอบกินผัดมักกะโร
ข้อ10ค่ะหน่วยการวัด
หน่วยการวัด
มิลลิเมตร
มิลลิเมตร
หน่วยการวัดมิลลิเมตร
หน่วยการ มิลลิเมตร
หน่วยการวัดมิลลิเมตร
หน่วย การ มิลลิเมตร
โอเค นะคะเดี๋ยว เริ่มคำที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคุณครูเช็คชื่อนิดหนึ่ง ขออนุญาต stop share คุณหลิงจะทำกลุ่มให้นะคะคุณหลิงจะทำ ปิดกล้องได้ปิดไมค์ได้แล้วนะคะคุณหลิงจะทำ นะจะทำอัลบั้มให้แล้ว3หน้านี้นะคะคุณหลิงจะลงในกลุ่มโฮมรูมวันนี้นะคะให้นักเรียนไปคัดให้เรียบร้อยนะคะคัดส่งนะคะคัดส่งนะเขียนชื่อให้ครบทุกหน้าที่ส่งงานนะคะเขียนชื่อให้ครบทุกหน้าที่ส่งงานนะคะ โอเค แคปหน้าจอหน่อย เดี๋ยวเช็คชื่อนะคะ อิทธิพลคะเปิดกล้องค่ะ จิตติไม่เห็นหน้าเลยค่ะ อริสราปิดไมค์ นวพลอิทธิพลครับ ตกลงคุณจะเปิดกล้องไหมคะ ถ้าไม่เปิดครูหลิงไม่เช็คชื่อให้นะคะ นับ1 2ทำไมต้องให้บอกทุกครั้งทุกคาบไปเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ ตกลงนวพลอยู่ไหมคะ
แอบเล่นเกมกับกู
1 2 1 2 3ค่ะ ไม่ใช่เวลาเกมนะคะ เธออยู่ป.4 แล้ว ปีหน้าเธอก็ขึ้นป.5 แต่ว่า นะคะ คะแนนของ นะคะ คะแนนของ นักเรียนป.4 บางคนโหวอยู่เลย100คะแนนเต็มยังได้10 20เพราะไม่ส่งงานไม่เข้าเรียนนะคะ นี่แหละมันเป็นปัญหาล่ะ แล้วพวกครูจะเอาคะแนนที่ไหนมาให้พวกเธอ นะคะ ถ้าพวกเธอไม่ทำงาน นะ บางคน นี่นะ ขนาดสอบบทอาขยานหรือสอบ spelling bee ครูหลิงก็ไม่เข้าใจเลย อิทธิพัฒน์ประวานตกลงเธอมองอะไร เธอเล่นเกมหรือว่าเธอเล่นอะไรอยู่ทำไมมีหลายจอจังเลย ถ่ายจอนี้ไปให้ครูหลิงดูหน่อยสิ
เขาเล่นเกมในคอมก็ครู
ทำไมมันถึงไม่ได้อันนี้ ประวาน ทำไมถึงไม่ส่ง ข้อสอบของครูทำไมไม่ส่งเพราะอะไรครับ ทำไมต้องให้ครูต้องตามคุณแม่ตลอดเลยอ่ะทำไมหนูไม่มีความรับผิดชอบเองครับผม
กล้องมันไม่ชัดครับ
ครูหลิงบอกว่าอะไรครูหลิงบอกว่า เวลาที่ทำงานเสร็จปุ๊บให้ถ่ายรูปส่ง อย่างน้อยๆคือถ้าต้องใช้กล้องของคุณพ่อคุณแม่ถ่ายส่งมันก็ต้องไม่น่าจะผ่าน1วันนะคะคุณพ่อคุณแม่กลับมาตอนเย็นก็ขอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ถ่ายรูปส่ง โดยเฉพาะการสอบคำอาขยานสอบการสอบ นะ spelling bee แบบนี้ไม่น่าจะผ่านไป2วัน3วันต้องให้ครูหลิงตาม ถ้าเป็นแบบนั้นเช็คขาดเลยนะคะ ทั้งที่ตัวเองเข้าสอบอะแต่ไม่ส่งข้อสอบเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรนะ ดังนั้นให้นักเรียนต้อง นะคะ ทำเสร็จปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะไม่ใช่ไปรออยู่นะคะ ทีนี้แจ้งอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักเรียนที่จะไปฉีดวัคซีนกวินภพครับขอร้องว่า อย่าเอากล้องเป็นที่แบบว่าถ่ายหน้าตาแบบ อะไรแบบนั้นไม่เอาครับเพราะว่าเพื่อนๆเขาก็มองเห็นนะคะนักเรียนต้องมีมารยาทในการใช้กล้องนะคะเพราะว่าตรงนี้มันคือสื่อนะลูกนะคะและเราไม่ใช่สื่อแบบว่าอันนี้ด้วยนี่คือห้องเรียนของเรานักเรียนมีมารยาทด้วยนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ฟังให้ดีนะคะ สำหรับนักเรียนที่มีรายชื่อต่อไปนี้นะคะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาล นะนักเรียนหยุดแต่หยุด
ไปโรงพยาบาล
แต่นักเรียนจะต้องอะไร นักเรียนจะต้องเขียนคำพื้นฐานเนี่ยส่งครูหลิงนะคะ ฝึกเข้า number นะคะ ของคุณครูนุกนะคะ ของคุณครูนุกด้วยนะคะ เพราะว่าวันพฤหัสบดีจะมีทดสอบ numbers นะคะ คือเลขนั่นเอง 1 2 3 4 5 6 อ่ะเธอเขียนมาเลย 100 million อะไรน่ะนะคะ มีคำศัพท์นะให้นักเรียนดูใน vocabulary ของนักเรียนด้วยหมวด numbers นะคะ คนที่ไม่ต้องมาโรงพยาบาลนะคะ คืออิทธิพัฒน์ เพราะผู้ปกครองไม่ได้ให้รับวัคซีน วสิทธิพล บุญยกร พงศธร แล้วก็ปวริษานะคะ 5 คนนี้ไม่ต้องมานะคะ เพราะว่ารอบแรกนี้ผู้ปกครองบอกว่าไม่รับวัคซีนนะคะ นอกนั้นห้องเราจะมีจำนวนนักเรียนก็คือ 23 นะคะ 23 คน นะคะ 23 คน ใช่ไหม เดี๋ยวนับก่อน 1 1 2 3 4 5 โอเค 5 คนนะคะ ฉะนั้นห้องเรามี 30 ก็ 25 คนนี้ต้องมา แต่งกายด้วยชุดอะไรบอกซิทวนตัวเอง
พุทธละ
ชุดพละ
มากลูกใส่แต่งกายด้วยชุดพละ ชุดพละนะคะ ไม่แค่คีบรองเท้าแตะมานะ ใส่ให้มันเต็มยศชุดพละโรงเรียนเลยนะคะ ใส่รองเท้าถุงเท้าให้เรียบร้อยนะคะ อันดับที่2ต้องทำอะไร วันนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อที่อะไรคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ร่างกายพร้อมนะคะ ดื่มน้ำทานข้าวเช้าอะไรให้เรียบร้อยเลย คนไหนชอบดื่ม ชาครูหลิงเคยเห็นนะ เอาชามาใส่ขวดแล้วดริ้งดื่มอ่ะ แล้วเขย่าดื่มอ่ะ อันนั้นงดก่อนนะคะ ยังไม่ให้กิน พวกชาเนี่ย ชากาแฟยังไม่ให้กินถ้าจะฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็อะไร เตรียมหลักฐานคืออะไร เตรียมหลักฐาน หลักฐานคืออะไรคะ ใครที่ถ่ายบัตรแล้วให้เอาบัตรประจำตัวประชาชน ใครที่ยังไม่ถ่ายจริงๆป.4 แล้วสมควรให้คุณพ่อคุณแม่พาไปถ่ายบัตรได้แล้วนะคะ ไม่ใช่ถือแต่สูติบัตรไปอยู่นะคะ ถ้าสูติบัตรหายนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเอกสารสูติบัตรมันก็ต้องอยู่กับเราตลอด นะคะนะด้วย แต่ถ้าไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนก็ใช้สูติบัตรนะคุณแม่น้องมนบอกว่าเอาสำเนาก็ได้ไม่ต้องเอาตัวจริงไปเดี๋ยวกลัวหายนะคะ นะ และต่อมาคืออะไรคะใบยินยอม ใบยินยอมพรุ่งนี้ครูหลิงไม่มีติดมือไปให้นะคะ ผู้ปกครองจะต้องมารับที่โรงเรียนเอง นะคะผู้ปกครองจะต้องมารับที่โรงเรียนเอง นะคะ หรือถ้าใครไม่ได้มารับ นะคะ ต้องการแบบไฟล์ไปปริ้นเองอะไรก็นะก็บอกนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็นะโรงเรียนทำไว้ให้แล้วก็มาเอาโลดนะคะไปกรอกไปอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นะ แล้วก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าวิ่งมาแล้วครูขาลืมเอกสารใบยินยอมไว้ที่บ้านเนี่ยครูหลิงไม่มีสำรองให้นะคะ แจ้งผู้ปกครองด้วยว่าให้ติดมือไปติดรถไว้เลยนะคะแล้วก็รอรับนักเรียนกลับบ้านด้วยเลยหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จ นัดหมายนะคะเจอที่โรงพยาบาล8 นาฬิกาตรง นะคะเขาจะเริ่มฉีดนะโรงเรียนของเราเริ่มฉีดตอน 8:30 น.แต่ว่านัดหมายเจอกันที่โรงพยาบาล 8 นาฬิกาตรงเพราะว่าครูหลิงจะต้องไปเช็คชื่อนะคะต้องเช็คชื่อนักเรียนนะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้อง นะคะนักเรียนก็ต้อง อันนี้ให้เรียบร้อยนะเตรียมตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ทานข้าวให้เรียบร้อยนะลูกนะ เมื่อวานพูดในเรื่องของงานแล้วนะคะ พูดเรื่องงานแล้วดังนั้นก็มีนะมิ้นถามมาบอกว่าครูขาแล้ว นะ หนูจะ อันนี้ได้ยังไง นักเรียนคะ นะ คลิปติด ลิงก์ติดตามงานน่ะอยู่ประกาศเลยนะคะลูกอยู่ประกาศของอะไรอยู่ประกาศของห้อง นักเรียนเปิดมา ที่ไลน์ห้อง นี่นักเรียนเห็นไหมนี่ นักเรียนเปิดมาที่ไลน์ห้องค่ะเนี่ยป.4 ปี 64ครูหลิงมีคนอยู่93คนในนี้คนเกือบ100เลย นะคะเธอเห็นประกาศนี้ไหมเนี่ย อันนี้คือคุณครูหมิวขึ้นประกาศว่าในส่วนของการส่งคลิป Spelling Bee ครั้งที่1 ถึง 3ทั้งห้อง30คนส่งมาแค่5คนที่เหลือเป็น0แสดงว่าพวกเธอไม่ถ่ายคลิปส่งคุณครู เห็นไหมนี่คุณครูลงประกาศไว้เลยปักหมุดไว้ด้วยรายชื่อของคนที่ส่งคลิปนนทกรพงษ์อนบวสิทธิพล กวินนภพวริศรา ครูตามมา4 สัปดาห์แล้วพวกเธอก็ไม่ส่งคลิปการอ่านการสะกด ครั้งที่1 ถึง 3ให้กับคุณครูเขา นะคะทีนี้ก็มีลูกศรเล็กๆเห็นไหม ลูกศรเล็กๆเธอก็คลิกลงไป นะคะ อ้าวแล้วประกาศครูหลิงไปไหนเนี่ย ประกาศลิงก์ของครูหลิงหายไปไหนแล้ว แต่ก่อนครูหลิงคือเอาลิงก์ป.4 มาไว้อีก แล้วนี่ไปไหนล่ะ อ้าว ครูปริชาติมาประกาศของครูแล้วของครูหลิงลิงก์ติดตามงานของครูหลิงหาย นะคะ เดี๋ยวครูหลิงจะลงให้ใหม่แล้วกัน เดี๋ยวจะลงให้ใหม่นะคะ โอเคนะ เอาล่ะ งานวันนี้นะคะ งานวันนี้ก็คือให้นักเรียนนั้นนะคะ ไปฝึกเขียน ฝึกเขียนอะไร ฝึกเขียนคำพื้นฐานหน้า 15 ถึง 17 แล้วก็ spelling bee นะคะ spelling bee ตามกำหนดแล้วเนี่ยนะคะ มันจะสอบ numbers นะคะ ซึ่งครูหมิวครูหลิงดูในตารางแล้วครูหมิวสอนไปแล้ว numbers เนี่ยนะคะ ใช่ไหมมน ใช่หรือเปล่า ครูหมิวเคยสอน number ไปแล้วใช่ไหม ถูกไหมมน เพราะว่าครูหลิงเคยเห็นลงในวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง
คุณครูค่ะขออนุญาตไปเข้าน้ำค่ะ
เชิญค่ะนะคะฉะนั้น number เนี่ยนักเรียนก็เข้าไปดูด้วย มนคะมนส่งอันนี้ให้ครูหลิงด้วยนะคะ number อยู่กับหนูมีไหมในที่ครูหลิงมันไม่มี vocabulary number เลย ถ้ามนมีมนถ่ายส่งมาให้ครูหลิงอีกนิดนึง แล้วก็ ส่งไว้ในอัลบั้มนะคะ เผื่อว่าเพื่อนบางคนเขาอาจจะไปที่อื่น แล้วก็ไม่ได้หยิบในส่วนของ vocabulary number ไปด้วยนะคะ เราจะได้ทบทวนกัน ดังนั้นนะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นักเรียนที่ไม่ได้ไปฉีดวัคซีน 5 คนก็ต้องทำงานแล้วก็เคลียร์งานตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายน้องปาวานสวัสดีค่ะ คุณยายคะหลานน่ะไม่ทำงานส่งเด้อ นะคะ ไม่ส่งงานด้วยไม่ส่งข้อสอบครูหลิงด้วยขนาดสอบแล้ว สอบวันนี้ให้ส่งภายในวันนี้ก็ไม่ส่ง ยังมีโหวมาอยู่ เดี๋ยวจะได้ตามกับคุณแม่อีกครั้งหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูหลิงจะลงว่าลูกหลานเหลือค้างงานอะไรบ้างนะคะ ในกลุ่มไลน์นะคะ คาบ3ครูหลิงว่างถึงจะได้ลงให้นะคะ เมื่อวานก็สอนทั้งวันเลยไม่มีเวลาว่างเลย นะคะ โอเคค่ะ นักเรียนคะสำหรับวันนี้งานที่นักเรียนทำในวันนี้คือ1อ๋อครูหลิงฝากอีกอย่างหนึ่งครูหลิงเห็นครูต้นตามแมทวิทนะคะ แมทวิทนักเรียนไม่เข้าทำเลย ไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องเข้าทำโปรแกรมแมทวิทนะคะ เป็นการพัฒนานักเรียนโดยผ่านโปรแกรมคณิตศาสตร์ เราจ่ายตังค์นะคะ เด็กๆนะนักเรียนเราต้องเรียนให้คุ้มค่านะคะนะช่วงนี้อย่าไปเล่นเกมนะหยุด stop การเล่นเกมก่อน เดี๋ยวหนูจะไม่มีคะแนนนะพวกครูไม่สามารถจะลงคะแนนให้ถ้านักเรียน นะคะไม่ได้ส่งงานนะคะนักเรียนต้องส่งงานแล้วเข้าเรียนให้ครบด้วยนะคะไม่งั้นไม่มีคะแนนให้นะเวลาคุณครูเขาสอบหนูก็ถ้าหนูขาดเรียนคาบนั้นเนี่ยคุณครูเขาอาจจะสอบหนูก็ขาดสอบนะคะพวกคุณครูไม่มีคะแนนให้กับพวกหนูนะลูกเพราะเนี่ยเท่าที่ดูแล้วสถานการณ์เนี่ย นะคะเราแทบจะไม่ได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ออนไซต์เลย ฉะนั้นนะทำยังไงพวกครูถึงจะมีเกรดให้นักเรียนก็เราเรียนออนไลน์นี่แหละค่ะเราก็เก็บคะแนนจากการสอบออนไลน์จากการให้ทำงานออนไลน์นะคะจากชิ้นงานตอนนี้ชิ้นงานหลายชิ้นงานส่งมาแล้วนะคะหลายคนก็ยังไม่ส่ง mobile ระบบสุริยะของครูหลิงด้วยแล้วก็ของคุณครูท่านอื่นตามนะคะนักเรียน นะคะให้ตัวเองจบป .4 ถึงจะเรียนฉันจะเรียนออนไลน์ฉันก็ได้เกรด 4 เหมือนเดิมแบบนี้นะคะนะอย่าทำให้ประสิทธิภาพตัวเองผ่อนนะลูกนะจะส่งผลต่อเกรดเฉลี่ยของเธอเกรดเฉลี่ยของเธอจะไปรวมตอนอยู่รวมป .4 กับป .5 เพื่อจะเป็นเกรดนะคะไปสอบห้องกิฟตอนอยู่ป .6 นะเธอจะไปคิดเอาว่าฉันจะไปตั้งใจเรียนตอนอยู่ป .6 สายแล้วนะคะเธอจะไม่มีเกรดเฉลี่ยพอที่จะไปเรียนห้องกิฟตอนอยู่ป .6 นะคะดังนั้นป .4 เนี่ยถึงเรียนออนไลน์ก็เรียนปกตินะลูกนะคะดังนั้นครูหลิงนะคะนะ ก็เตือนกันนะซึ่งเตือนมาตลอดอยู่แล้วล่ะในการทำงานนะคะทำงานส่งนะโอเคนะคะเด็กๆจ้าสำหรับวันนี้นะคะขอให้เด็กๆเรียนอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เวลาว่างก็ทำงานทบทวนตัวเองหมั่นทบทวนตัวเองอ่านหนังสือให้เยอะนะคะนะทบทวนให้มากคนไหนที่อ่านไม่คล่องให้ฝึกอ่านให้เยอะๆเลย คำไหนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยที่หนูอ่านไม่ออกให้หนูใช้ Google เลยค่ะกดเข้าไปมันอ่านว่ายังไงแล้วกดฟังเสียงมันจะมีลำโพงนะกดฟังเสียงที่ถูกต้องนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการพัฒนาตัวเองนะลูกนะอย่ามีแต่เล่นเกมเล่นเกมไม่ได้ช่วยอะไรนะคะหนูมีเวลาเยอะแยะที่จะเล่นเกมแต่ช่วงเวลาของการเรียนเนี่ยนะคะสำคัญมาก นะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าอยู่ที่บ้านนะคุณครูก็เป็นห่วงนะคะทุกคนเลยนะลูกนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะขอให้นักเรียนมีความสุขตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็ช่วยงานนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะด้วยเช่นกันนะสำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะ